เราก็อยากให้ชุมชนของเรามีความรู้
เด็กก็จะได้มีความรู้เยอะเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขามีรายงานมีอะไรเงี้ยเขาจะได้มาค้นคว้าค่ะ
ทุกคนพอบอกว่าจะมีโครงการตัวนี้เข้ามาเนี่ยบ้านใครที่มีจิตอาสาที่จะเปิดเป็นบ้านอัจฉริยะของหมู่บ้าน ต่างคนต่างก็ อาสาสมัครที่จะเข้ามาร่วมนะ เมื่อก่อนที่เราจะคุ้นเคยกับที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านแต่ตอนนี้เป็นที่อ่านบ้านหนังสืออัจฉริยะ คนเริ่มตื่นตัวแล้วก็เข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เราก็เออเห็นความสำคัญตรงนี้ว่าบ้านเรามันน่าจะมีอะไรให้เขา เอาไว้ดูเวลาเขามาหาเราบางทีหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีเยอะ มันแล้วมันก็มีหลายอย่างอ่ะสิ่งที่เขาอาจจะไม่เคยรู้เขาอาจจะได้มาพบเห็นในช่วงระยะเวลาที่เขามาหาเราก็ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากคืออยากให้เขามีความรู้
ผมก็เลยลงมาดูว่าเออเห็นมีหนังสือ เยอะที่พอที่จะ อาศัยอ่านได้บ้างเพราะอยากอ่านเวลาว่างอันนี้เป็นประโยชน์เลย
ก็ต้องขอบคุณทางกศน.ของทองแสนขันเขาจะนำมาให้สับเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยก็จะมีหนังสือก็มีเยอะมากทั้งบันเทิงทั้งข่าวสาร
รู้สึกตื่นตัวแล้วก็ให้ความสนใจดีมากเลยครับเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้เราภูมิใจไปด้วยครับ
โดยส่วนตัวเราก็ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็พอดี เป็นร้านขายของเนาะจะมีคนเข้าออกเยอะแยะ แล้วเด็กๆก็ชอบมาที่จะมาเล่นมาดูอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีความรู้ให้เด็กๆและผู้ใหญ่ที่ชอบอ่านหนังสือค่ะ ก็จะมีจากห้องสมุด แล้วก็ส่วนตัวก็จะมีหนังสือเยอะค่ะ ที่ที่บ้านนะคะ ก็จะเอามาไว้ให้เขาอ่านด้วย โดยส่วนมากก็จะกศนก็จะเอามาให้อะค่ะ
ก็ดีใจที่เขาให้ความสำคัญ ส่วนน้อยที่คนไทยจะอ่านหนังสือ <laughs> น้อยมาก ก็ดีใจที่มาส่งเสริมเขาในส่วนนี้
ดีใจจัง มีที่อ่านหนังสือแล้ว